ขอโทษครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ และ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIGMUSCLEGOAWAY วันนี้ครับเพื่อนๆ เป็นเทปพิเศษอย่างยิ่งครับเพราะผมเอ่อวันนี้อยู่ที่บ้านสวนครับ ก็มีต้นไม้มีผลไม้ให้กินเพียบเลยที่บ้านสวนยายนะครับ มีทั้งทุเรียน มังคุดเงาะ เอ้ยไม่มีมังเงาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีเทปงัดข้อกับเอ่อเฮียยงครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้อมกันว่ามาสอนเทคนิคกันว่า top roll มีฝึกยังไง วันนี้ผมก็เลยขอเชิญเฮียยงแห่งช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับมาเป็นแขกกิตติมศักดิ์รับเชิญนะครับ เนื่องด้วยแกมีโครงสร้างไซระเนี่ยที่ไม่เสียเปรียบผมเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะมาเป็นคู่ซ้อมผมได้อย่างดีครับก็วันนี้ขอเชิญเฮียยงแห่งช่องนักกล้ามหมื่นแคลครับ
เออ
เป็นไงครับดูหุ่นซะก่อนนี่
ต้องเปิดมาพิวิทย์หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ได้เลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้ผมได้รู้สึกก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เฮียยงได้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในช่องเราอีกครั้งหนึ่งก็วันนี้ผมจะขออนุญาตเฮียยงเนี่ยมาเป็นแบบมาเป็นแบบในเรื่องการเอ่อสอนเพื่อนๆ
ครับผม อ่า
เอฟ ซี รุ่นน้องๆนะครับในในกีฬาที่เราเรียกว่างัดข้อถ้าเกิดน้องๆสนใจต้องการที่จะออกแรงอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับวันนี้เรามาสาธิตในเรื่องของท่าท่าหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นท่า
อืม
king เลยคือ king เอ่อ top roll ครับ
Top roll
ใช่เป็นท่า top roll ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันออกแรงแบบไหนยังไงเนาะ
อ๋อ ไออย่างที่พี่วิทย์เคยบอกว่าเวลาเราแข่งงัดข้อเป็นกีฬาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะมีแบบหลายเทคนิค
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็น
หนึ่งในเทคนิคต่างๆของงัดข้อครับ
แต่ว่าพี่เมื่อกี้พี่เปิดไมค์คือมันเป็น king เลยใช่ไหม
ใช่เป็นท่าที่เรียกว่าต่างประเทศนิยมอย่างมากครับคนตัวใหญ่ๆก็ต้องท่านี้เลย
อ๋อโอเคได้
ครับผม
ถือว่าเราได้มาเรียนรู้เทคนิคของพี่วิทย์ด้วยนะ
ใช่ครับว่าเฮ้ยบนโต๊ะนี่มันออกแรงไงแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีซ้อมทางด้านความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้วยครับเดี๋ยว
ปกติผมจะไม่ถนัดบนโต๊ะไง
ครับผม
ผมจะถนัดบนเตียง
อ่านั่นแหละ
จะถนัดบนเตียง อ่านั่นแหละ
กับระเบียงบางที
เออ
เดี๋ยวช่องจะติดเหลืองก็เพราะคนนี้แหละ
มีนะ มีในสระน้ำบ้าง
พี่จะรู้ว่าทำไมช่องผมถึงติดเหลืองบ่อย
ปกติพี่วิทย์ถนัดท่าไหนครับคิกไอ้ top roll เลยใช่ไหม
เอ่อด้วยส่วนตัวความแข็งแรงของแขนปลายแขนนะของของพี่นะครับก็คือ hammer curl หรือว่าตรงนี้ครับกล้ามเนื้อส่วนปลายแขนเนี่ยแข็งแรงมากเพราะนั้นพี่จะถนัด top roll นะ ครับแต่ถ้าเกิดคนที่ถนัดเรื่องเอ่อ
Top roll
wrist curl หรือว่าถนัดเรื่อง biceps เนี่ยคนพวกนั้นก็จะถนัดท่า hook แต่ว่ามันอยู่ที่ไซระด้วยบางคนมือเล็กนิ้วสั้นเนี่ยก็จะถนัดเรื่อง hook ซะส่วนใหญ่เพราะว่าจะหลีกเลี่ยงท่า top roll ที่มันต้องกินแรงนิ้วเยอะนะครับแต่ว่ายุคยุคนี้คือมี strap mat ก็คือมีการใช้เชือกพันมันก็หลีกเลี่ยงไปโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่วิธีการออกแรงบนโต๊ะอันนี้กันเดี๋ยวรบกวนเฮียยงครับมาเอาแขนขวาเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
ก็อันดับแรกนะครับเพื่อนๆกติกาสากลเขามีอยู่ว่าคือเวลาเราเริ่มเนี่ยลำตัวเรานะครับช่วงบนเนี่ยต้องขนานกับลำโต๊ะก็คือไม่ต้องบิดตัวอย่างนี้นะครับเริ่มแรกเลยเข้าโต๊ะเนี่ย
ขนานกับ
เข้าโต๊ะติดโต๊ะได้เลยเฮียยงสะโพกเราต้องอยู่ใกล้โต๊ะเวลางัดเนี่ยเราจะได้มีกำลังนะครับสะโพกติดโต๊ะมีแรงอันดับสองเวลาสตาร์ทตรงนี้เป็นเส้นตรงขนานกับลำโต๊ะนะครับแล้วก็ข้อศอกพยายามตั้งให้เป็นเส้นตรงอย่างนี้ไม่เอานะครับ
โอเค
แขนท่อนบนเนี่ยเอียงมากหรือว่านอนมากอย่างเงี้ยต้นแขนอันตรายหักได้ของผมเองต้องบอกว่าไปออกงานอีเวนต์มาเยอะคือเห็นมากระตามมาว่าแขนหักตัวเองก็ทำแขนชาวบ้านหักมาหลายคนละมันงั้นก็เสี่ยง
นะ
หักไม่หัก
ให้ให้อยู่ในกติกามันปลอดภัยเฮียยง
หักเลยเหรอพี่
หักหักไม่หักไม่ว่าขาดอีกต่างหาก
คือ คือพี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือกีฬางัดข้อมันคือกีฬาประเภทหนึ่งจริงๆแล้วมันมีมันมีกฎกติกาเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายนะครับก็คือมันปลอดภัยเลยผมบอกว่างัดข้อเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนอันตรายแต่จริงๆปลอดภัยกว่าเล่นบาสปลอดภัยกว่าเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า activity เราควบคุมมันได้คือกิจกรรมที่เราอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันใช้แค่แขนอย่างเดียวเรารู้อยู่แล้วว่าแขนส่วนนี้เราอันตรายเพราะนั้นเราต้อง safety
อืม
ลองงัดอย่างถูกวิธีและอยู่ในกฎกติกาครับมันจะปลอดภัยอย่างมากนะครับเพราะนั้นมา
มา
อันดับแรกเฮียยงผมลืมบอกผมไม่ได้บอกเฮียยงในรายละเอียดก็คือเรื่องข้อมือเวลาสตาร์ทตรงต้นแขนตั้งติดลำตัวให้อยู่ในตัว
ครับ อ่ะ อย่าง
อยู่ใกล้แกนกลาง
โอเคอย่างนี้
ต้นแขนห้ามออกข้างอย่างนี้ครับปากออกข้างอย่างนี้เสียเปรียบ
โอเค โอเค
เวลาโดนกัดแล้วเอามันแรงรับในการต้านเนี่ยน้อยนะครับแล้วเอาคืนได้ยากนั้นเข้ามาใกล้ในตัว
โอเค โอเคได้อย่างนี้
อ่าอันดับสองข้อมือกรรมการจะดูข้อมือต้องตรงรูปแล้วเรียบนะครับรูปเรียบแล้ว top roll เนี่ยจะเป็นอะไรที่สู้ด้วยเส้นบนคือนี่เลยครับเส้นนิ้วชี้ถ้าเกิดเราปล่อยข้อมืออย่างเงี้ยเราสู้กับฝั่งตรงข้ามที่เขายกขึ้นผมยกขึ้นเฮียลงปล่อยข้อมือลงเฮียยงแพ้ทันที
อ่า ผมก็ต้องพยายามให้มันเป็นเส้นตรงอย่างนี้
ต้องสู้ด้วยเส้นบนครับเฮียยงต้องต้านแต่ว่าเกิดอีกคนหนึ่งเขางัดด้วยสไตล์
โอเค
hook อ่าตรงนี้ผมบอกเผื่อนะครับน้องๆถ้าเกิดอีกคนนึงสู้ในสไตล์ hook ถ้าเกิดเฮียยงบังคับที่เส้นบนแล้วผมบิดเข้าเส้นล่าง
อืม
เฮียยงไม่ได้เกร็งเส้นล่างเฮียยงจะโดดบิดบิดเข้า hook ง่ายเพราะนั้นเส้นบนถ้าเกิดเฮียยงดูเขาจับมือแล้วเขาออกแรงแบบ
อ๋อ
hook เนี่ยเฮียยงเกร็งท่อนนี้เลย
โห
ดึงท่อนนี้มันจะบิดเข้ายาก
เป็นเทคนิคแล้ว
เออมันเป็นวิธีเทคนิคครับแต่ถ้าเกิด
เป็นเทคนิคแล้ว โอ
top roll อ่านี้ผมพูดถึง top roll เฮียยงกระดกไว้
โอเค อ่ะกระดกไว้
อ่าเวลานั่นแล้ววิธีการจับครับมีสองแบบจับนิ้วโป้งแบบ full hand อย่างนี้นะครับก็คือนิ้วโป้งต้องโผล่เส้นนี้
อืม
แต่อีกวิธีหนึ่งคือ grip อย่างนี้
แล้วผมอะไรผมกิฟกับใครเนี่ย
เอออันนี้เป็นเทคนิคแล้วเป็นเทคนิค
อย่างนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นวิธีอ่าถ้าเกิดเฮียยง
อ๋อ
grip อย่างเงี้ยมันจะแน่นขึ้นมันจะแข็งแรงขึ้นมันเหมือนการจับบาร์เบลครับ
โอเคอ่ะ โอเค
แน่นขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไหล่ตรงสะโพกเปิดก็ได้ครับสะโพกเปิดไหล่ตรงแล้วก็พร้อมแล้วก็
อย่างนี้
roll ออกแค่นี้เอง roll ให้ปลายนิ้วเขาออกแรงเนี่ยเฮียยงจะรู้สึกตึงที่ปลายนิ้วยิ่งใช้ปลายนิ้วก็ยิ่งหมดแรง
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
อ่าวิธีการเฮียยงต้องพยายามวิด curl ต้านหรือว่าฉีกออกเส้นบนให้ได้ก็คือ roll กลับ
ยังไงนะอ่ะ โอเค
ผมผม roll ออกเฮียยง roll กลับ
อย่างนี้
น่ะ roll กลับแล้วเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดต่างคนต่าง
อ๋อ
roll ผมหลุด มือจะหลุดหรือไม่ก็ผมแพ้ถ้าเกิดผมไม่แข็งแรงเท่าผมก็จะแพ้โดนเปิดหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าหลุดก็ผูก strap
เอ่อถ้าเกิดต่างคนต่างมือหลุดปุ๊บอันนี้คือ strap match ก็คือจับใหม่แล้วก็กรรมการจะผูกเชือกเดี๋ยววิธีการผูกเชือกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่มาสอนอีกทีนะครับน้องๆสำหรับอีกทีอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูครับเฮียยงได้เทคนิคละวิธีการละลองออกแรงกัน
อ๋อโอเค โอเค อ่ะ
มาสามสองไปฮึบ อ๊บ
อันนี้คือตรงอย่างนี้
ใช่ครับเฮียยงต้องมีบิดข้อมือนะครับอ่าบิดข้อมือเยอะๆเยอะๆอ่าเหมือนผมจะ
นี่ตรงนี้
rotation คืน
ฮึบมา
อ่าเห็นไหมผมงุ้มคืน
อ่าหมุนคืนฮึบ
เนี่ยผมงุ้มแล้วผมงุ้มเก็บหมดเลย
อย่างนี้แล้วนี้อ๋อ
เก็บหมดเลยเห็นไหมเฮียยงจะไม่มีโอกาสเปิดขึ้นเลย
อ๋อใช่อย่างนี้ผมคือผมอยู่ไงอย่างนี้แล้ว
ใช่เฮียยงต้องเอาไหล่เข้ามาเก็บเอาไหล่เข้ามาเก็บใช่แล้วเฮียยงต้องกระดกข้อมือขึ้น
อย่างนี้เหรอ
บิดกลับ rotation กลับ
อ่าแล้วคืนกลับดึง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 กลับก่อนดึงกลับก่อน
ดึงกลับยังไงนะ
คืออย่างนี้เหมือนผมผมโดนกดอ่าผมโดนกดเฮียยงกดไว้กดแน่นๆ
อ่ะ อ่ะกดไว้
อ่าผมดึงกลับอย่างนี้
back pressure กลับมาฮึบ
อ๋อ
back pressure บิดบิด rotation คืน บิดคืน บิดคืนเอา
แล้วถ้าเกิดอยู่อย่างนี้
อ่าผมคือเหมือนกันเฮียยงต้องเก็บข้อมือ
ผมก็ต้องเอาไก่เข้าไปเก็บแล้วก็บิดเข้ามา
เฮียยงต้องเก็บข้อมือกลับ
เอาไหล่เข้ามาเก็บข้อมือ
อ่ะ เก็บเข้ามือ
เก็บข้อมือเสร็จแล้วโลบิดออกไม่ดึงโลออกก่อนเฮียยงเหมือนทำอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวกันนะ
อ่า
โลอย่างนี้
อ่างุ้มให้หมด
โลอย่างนี้ งุ้มคือ
งุ้มงุ้มอ่าวิดเคอร์ครับ
อ่ะ
แล้วโลขึ้นโลขึ้นอย่างเงี้ยเฮียยงต้องตรงนี้ต้องไม่ปล่อยดูผมนะ
อ๋อ
ผมไม่ปล่อยผมอย่างนี้เลย
อืมอืม
เออเฮียยงทำ
ฟังง่ายไหมเฮียยง
ฟังง่ายแต่ทำยาก อ่ะอย่างนี้นะ
อ่าผมบิดบิดอยู่เฮียยงเอาไหล่เข้ามาเก็บ
โอเคแล้วก็
เส้นนี้ครับเส้นนี้เฮียยงต้องไอ้ตรงนี้เฮียยงต้องคืนไว้คงรูปไว้
อ่ะ
แล้วก็ตามด้วยเส้นนี้บิดออกเฮียยงต้องไม่คลายตรงนี้
บิดออกอย่างนี้บิดเข้าอย่างนี้
เฮียยงต้องไม่คลายข้อมือดูผมเฮียยงกด
อ่ะ
ผมไม่คลายนะข้อมือผมอยู่กับที่ เห็นไหม ผมเปิดไปที่ปลายนิ้วเฮียยง
ไอ้เหี้ยโคตรยากอะ โคตรยาก
<laughs> ฟังฟังโคตรง่ายฟังรู้สึกง่าย
มันง่ายมาก จริงๆมันง่ายมากเลยเฮียยงลองทำความรู้สึกเหมือนผมซ้อมกับผ้าขาวม้าผมมีผ้าขาวม้าผืนหนึ่งผมเกี่ยวที่นิ้วโป้งปล่อยแค่ครึ่งเดียวแล้วโลขึ้น
ฟัง
แค่เนี้ย มันคือบิดขึ้นมาด้วยเฮียยงบิดขึ้นมาด้วย
ยากนะ
เออเอาอย่างงี้เฮียยงถือค้อนปอนค้อนปอนเบาๆก่อนอาจจะจับสั้นๆก่อนได้มันได้ไม่หนัก
อ่า
จับจับผ้าเงี้ยฝั่งนี้คือคือปลายค้อนปอน
อ่า
แล้วเฮียยงเอาลงแค่เปิดเงี้ยให้ค้อนปอนไปขนาดกับพื้นแล้วบิดตั้งขึ้นมา เปิดบิดตั้งขึ้นมาอ่านั่นแหละคืองัดข้อ rotation
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่อันนั้นคือ rotation เลย
คือคืออารมณ์เหมือนประมาณว่าอย่างสมมุติว่าคนเล่นเพาะกายที่แบบเล่นท่าที่แบบว่าโปรแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาเราเล่นมันจะดูเหมือนง่ายใช่ป่ะเวลาเราอธิบายเฮ้ยเนี่ยยกอย่างนี้อย่าง
เออ
แค่นี้เอง
นี้สิ เออมันจะดูเหมือนไอ้นี่ไง
เหมือนเหมือนง่ายไปหมด
มันดูเหมือนง่ายไงแต่พอไอเนี้ยพี่วิทย์มันพูดเหมือนประมาณว่าเออมันง่ายอะแต่พอเรามาฟังครั้งแรกคือแบบ
ออกแรงไม่ถูก
มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะ
มันมันออกแรงไม่ถูกแต่จริงๆแล้วเฮียยงเนี่ยตอนนี้คือจะกัดกับวันแรกๆที่เฮียยงมางัดกับผมเนี่ยคนละ feel เลยเฮียยงจำวันที่เบอร์เกอร์ได้ไหม
อ๋ออ๋ออันนั้นอันนั้นคือพี่วิทย์ไม่บอกไม่บอกอะไรเลยก็คือมาถึงให้ให้งัดเลย
เออ เออวันที่ คือน้องๆลองไปติดตามในคลิปเบอร์เกอร์สองโลที่เฮียยงผ่านไปกี่เอาลงยังนะลงแล้วเนาะ
ยังยังพี่ยังยังยัง
ยังใช่ไหมไอคลิปหน้าคือเฮียยงมางัดกับผมครั้งแรก
อ
นอกนอก๋จากที่ผมไปสัมภาษณ์นะ
อ อ่า
ผมรู้สึกว่าเฮียยงตอนนั้นคือไม่รู้สึกสะกิดอะไรผมเลยแต่ตอนนี้เฮียยงหนักขึ้นมาเยอะ
จิตหนึ่ง
เออตอนนี้หนักขึ้นมาเยอะเลยผมบอกว่าตอนนี้คือโค้ชนายตายแน่ๆถ้าเกิดไม่ซ้อมนะรับรอง
อ่าอันนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคอันนี้เป็นท่าคิงเลยใช่ไหม
เทคนิค ใช่ครับอันนี้คือเป็นวิธีการงัดข้อท่า
อ่า
top roll นะครับก็ฝากน้องๆสำหรับที่คนที่สนใจทางด้านกีฬางัดข้อหรือจะไปงัดเล่นกันนะครับพี่ขอร้องอย่างหนึ่งคืองัดในส่วนของโต๊ะที่มาตรฐานนะครับอย่าไปงัดที่โต๊ะที่ไม่ได้มาตรฐานอันตรายแล้วก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้เนาะ
อืม อืม
อันนี้คือความห่วงใยของตัวช่อง BIGMUSCLEGOAWAY แล้วก็ทางนักกล้ามหมื่นแคลนะครับก็ฝาก
ครับผม
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนัก
ขอบคุณครับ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 
เฮียยงนะครับ แล้วก็ฝากช่องนักกล้ามหมื่นแคลไว้ด้วยนะครับยังไงก็ลองเข้าไปติดตามพี่เขาตอนนี้ก็พี่เขามีไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับนอกเหนือจากการกินเราไว้เจอกันใหม่ตอนคลิปหน้าครับเพื่อนแล้วติดตามต่อครับในคลิปต่อไปครับว่าเป็นอะไรสวัสดีครับ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ